และซื้อลูกตาลค่ะทุกคน เมื่อวานนี้กินอร่อยเนี่ยเขากำลังผ่า เมื่อวานเราซื้อนี่แหละเยอะเลย ตาล
รถเริ่มรถบ้านอยู่ไหน
ของ
โอ้นั่นแน่เลยเกกาบเลยเจ็บเปียกเก
นะคะ นี่ มีน้ำตาลมีลูกตาล ทำไมแกจะฟันเองเหรอ
นี่ลูกอ่อน
ฮะจะฟันเองเลยเหรอ
วันเองลองดู
โอ้ยแน่ใจเหรอฟันเป็นเหรอ เอานี่ไกด์ของเราก็ทำไปอีกมันจะเสียของไหมน่ะ เอาดู
นี่บอกปีน่ะลูกตาน่ะ
จะฟันเอง
ปี
เออ
เนี่ยยังเคยกาบจนมาใช้กาบ
นั่น คนเขาฟันเขายังไม่นั่นเลย
ผัดคนได้
เฮ้ยทำไมเสียวมืออะ เสียวมือว่ะที
ไหน
เออ ได้เว้ย เก่งเก่ง นั่น
นี่เลยยิ้มหนัก
นี่ก็เป่าคุย
นี่
คลอย
เนี่ย
<laughs> คลุย
คลอยเจียน
เรียกอะไรเรียกอะไร
เรียกเคยตะเกียน
ตีจะกาบตัวบอก
คลอย เรียกคอย
คลอย
คลอย
ตะเจียน
เจ้ากับ
คอยตะเกียนคอยตะเกียนตะเกียน
นี่ตึกตะโนด
คอยตะเกียนตะโนดตาลตะโนดน้ำตาลตะโนด
ตามตะโนด กินไหม
น้ำตาล
กินไหม
เอาคนละขวด
มันเรื่องอยู่
ยังมาดับนี่
ผมไม่กลับรู้ท่านอ่ะ
นี่ผ่าเองซะเลย
โคยบอกกี้
โอ้
ก็มละปื้อ
โอ้ยเสียว โอ้ ก็เก่งนี่ว่าที
เคยขาย
เคยขายเหรอ
รู้ผลเล่น
เหรอโอ้ย
เห็นเขาฟันงี้
ขายทุกอย่างโอ้ยเสียวมือจังเลยจริงเหรอทีเคยขายเหรอ
จริง ไม่ขายดอกแต่ผมเคยเห็น
เคยเห็นก็ไม่น่าที่จะทำเป็นถ้าเคยเห็นก็มันต้องเคยทำสิ เออ
นี่
นี่ไง
เห็นเขาปอกงี้แหละ
เนี่ย นะคะ
อุ๊ด
ตู้มาซับเอ็ม
เดี๋ยว ไม่ถูกไม่เลย
เออแบบนี้มันนั่นเนาะมันเละอย่างเงี้ยถูกต้อง
นะ นี่มัน
เตะเจีย
ไม่ก็ป๊อกป๊อกป๊อกปุ๊บสามที่ล่ะสามที่ได้
อืม ใช่ เออ เออทีไม่เคยทำยัง
นะ
ทำได้เลยเนาะ
ทำได้เลยเห็น
มันซับเอ็มตี
เออได้สวยด้วยน่ะไม่ต้องนั่นอันนี้ปาดเฉือนนี่เลย
ไม่ต้องถูกนี้เนาะ
นะคะ
ยังมาดับ
ยู
น้ำตาลโตนด
น้ำตาลตะโนด
มาดูที่อาโมยเด็กตับโตเด็กตับก็เลยจะเด็กปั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 กเล็กเจ็บ
ลองกินดูนะ
นี่กับเจ๊จ้า
เหมือนข้าวต้มไหม
เลย
มันสวย
พี่เลย เราแค่ลวกโดน
ไม่อร่อยเนาะ
มันยกตัวตนกับ
แต่มันได้กินไหมได้กินต้ม
จะตะมุยไป
อ๋อเขาผ่าอย่างนี้ มันจะได้ช้า
ช้าเพื่อจะได้เนาะ
แต่ ที่ทำมาได้เร็วนะเนี่ย
เร็วถ้าอ้าวคนเขาเคย ฟันทุกวันนะสามทีได้เม็ดนึงสามทีเม็ดนึงแป๊บเดียวเสร็จ
เธอไม่เคยเธอก็ทำได้
เอาลองดู
ลองดูยังทำได้เลยเนาะเก่งมากเลย
ลอง
นี่มันฟังมาปรำเปื้อน
จ้า
อาเจีย
จ้าน้องอาเจีย
ดอกเปีย
เอานั่นน่ะทีนั่นน่ะจะอร่อยอ่ะนะอันแบบนั้นอ่ะ
เปียตา
นี่นะ
อันแบบนั้นอ่ะ
นี่เหรอ
เออใช่
มันเล็ก
เออนี่แหละมันจะอ่อนมันจะอร่อย
ที่จะไม่เคลียร์ไอ้แจ้นี่
มาเคลียร์
แต่ที่นี่เป็นของเราไหมที่ดินนะ
ที่นี่เหรอ
ที่ดินนี่คือของเราไหม
ครับของเรา
เป็นของเราอ๋อแต่บ้านสร้างใหญ่ไม่ได้
ครับครับสร้างใหญ่ไม่ได้
สร้างใหญ่ไม่ได้ต้องสร้างเล็กๆแต่ไม่เป็นไรหรอกบ้านไม่ใหญ่แต่มีเงิน แหม
เงินก็ไม่มี
มีเงินก็สบายแล้วเรามาแวะซื้อลูกตาลค่ะทุกคน มันอร่อยซื้อ2 วันติดต่อกันแล้วเนี่ย
แต่ถ้าเจ้าผมเหมาะนี่เด้
3 วันแล้ว เอาถามเขาเราเอาเท่าไหร่
จำโอ้ยเค็ดกับโอ้ย
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวข้างบ้านมันก็มีคนซื้อต้นตาลอยู่
นะ
เพื่อน
เหรอมีคนขึ้นใช่ไหมเอาถุงเดียวก็ได้งั้น
พี่น้องกัน เดี๋ยวเอานี้นะเอาทีเดียวเดี๋ยวพาไป
เอาไปกินตอนเที่ยงเนี่ย เราเอาไปกินวันนี้แหละค่ะทุกคน
รอไปก่อน อันนี้จะเปาะไงเนี่ย
นี่ไง
เนี่ย
ได้แต่น้ำมือปะไหนบาดปะไหนที่เฮา
เท่าไหร่นะ
เอาเพิ่งปอกวันนี้
เมื่อวานนี้เรา บอกวันนี้ใช่ไหมโอ้ย
มันว่ารึง
อันนี้ลูกใหญ่
มีอันแข็ง
แข็งหน่อย
แต่พอกินได้อยู่นะ
ถ้ากินได้อยู่นะเมื่อวานเราเอาไปอ่ะเนาะ
นั่นแหละเราเอาไปเมื่อวานอย่างนี้แหละ
มันก็แข็งอยู่แต่มันก็กินได้นะ
เนาะ
นะคะถุงละ50เหรอ
เอาอันแข็งถุงนึงเอาอันอ่อนถุงนึงนู่น
ถุงละเท่าไหร่ อ่อนถุงนึงใช่ไหม แข็งถุงนึงอ่อนถุงนึง เผื่อคนเคี้ยวไม่ได้ก็จะมีคนอยู่คนหนึ่งที่เคี้ยวไม่ได้ค่ะเพราะว่าใส่ฟันปลอม นี่เราได้แล้ว2 ถุงค่ะ แวะซื้อลูกตาลแวะไปทั่วค่ะซื้อไปทั่ว ถ้าเกิดซื้อกับชาวบ้านก็ราคาก็พอใช้ได้อยู่ค่ะทุกคน เกิดขายในที่ท่องเที่ยวนี่น่าจะไม่ได้ราคานี้เนาะ เนี่ยค่ะ มันเข้าไปคุยอีกแล้วสุธี ที่ไปก่อนนะ ไปก่อนนะขายดีๆนะ ไปแวะมาซื้อบ่อย ไป
ไป
เนี่ยค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณแปลว่าขอบคุณนะคะก็จะมาจอดกินข้าวเที่ยงอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่คือถนน สายแถวแถวปราสาทนี่แหละค่ะแถวแถวสถานที่เที่ยวนี่แหละค่ะ วันนี้ก็ห่อข้าวมาแล้วก็มาซื้อกับแถวแถว ตามหมู่บ้านตามอะไรก็ได้ราคาธรรมดาหน่อยค่ะทุกคนนี่เหมาะเลย นี่ค่ะเราก็จะมาปูเสื่อกินข้าวกันอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเรามากินตามแถวแถวปราสาทเนี่ยค่ะ คือ เจ็บปวดมาก นี่ค่ะ เยอะมากเราซื้อตามทางมาเรื่อยๆ
บายนี่ 7
ก็มีไก่
4 5
ตัวเท่าไหร่นาที
230
230เป็นไก่บ้านนะ230แล้วมี กบ
นี่
มีกบยัดไส้ มีไก่
นี่ไก่
ไก่1ตัว230กบยัดไส้ค่ะอันนี้ไม้ละ100มีได้กบ3ตัว
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกเอา
ผัก
อันนี้มี
នេះកិន សម
ลูกนี้ ที่เราซื้อตามทาง
តាពីបដាក់ មក
นี่อันนี้ซื้อที่นั่น
เขาขายตามรถเครื่อง
ตามรถเครื่องที่ปราสาทไงข้างหน้าเข้าไปปราสาทอันนี้จะเป็นข้าวต้ม
ดู
จะเป็นข้าวต้มมัดแล้วก็ ข้าวจี่
ខក ហើយ
ข้าวเหนียว ปิ้ง ขนมอันนี้ด้วยเนี่ย
អស់ 20000
นี่
200
เนี่ยเห็นไหมเรานี่อันนี้อีกโอ้ยเหมือนขนมไส้ของเราค่ะไอ้ตัวเนี้ยเหมือนขนมไส้
นี่อีก เยอะ
ห่อข้าวมากินด้วยกินเลยค่ะเรา มากินข้าวด้วยกันวันนี้บรรยากาศได้เลย
เปปลูกนอนเนาะ
นี่มีด้วย
เป็น
ลูกตาล
ลูกตาลปอกเปลือกออก
ปอกเปลือกลูกตาลนี่ก็ราคาก็พอๆกับเมืองไทยเนี่ยมันก็โอเค วันนี้เรารู้แล้วว่าเราต้อง มากินกันแบบไหน แล้วก็มากินกันแบบนี้นะคะ
គ្នាតែប៉ុណ្ណេះសោះ
มาอะไรนะ
คุณนิดเดียวไปกับข้าวตั้งเยอะ
มีคนนิดเดียวกับข้าวเยอะ ตอนคนเยอะๆแล้วเราไม่ได้ห่อมาเนาะ
ไม่มีกับข้าวนะใช่
แต่มันเหนียวพอกินเขาว่า
มันไม่เปื่อยเหมือนไก่เลี้ยง
ไม่เปื่อยเหมือนไก่เลี้ยง นะคะ นี่คือบรรยากาศ
តា
อาหารเที่ยงของเราวันนี้ สุดโรแมนติก อยู่ข้างป่า
เนี่ยถ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นถนน
ให้นอนกันนะ
เที่ยวตามปราสาทนั้นเป็นกำแพงปราสาทไม่รู้ว่าปราสาทอะไรปราสาทตาพรมหรือเปล่าฝั่งนั้นนะคะ ไปมากินข้าวด้วยกันเด้อ
พี่น้องกินข้าว
พี่น้องบ้องปูน
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มากินข้าวโฮบายโฮบาย
มากินข้าว
โฮบายนะคะโฮบาย
គ្នា
ใบเนี้ย
ใบเนี่ยมือใบ
อะไร ห่อข้าวมากิน
มือมาโฮบ
มาโฮบ
มาโฮบนี่ก็เจริญ
เยอะแยะ
มาโฮบคืออะไรใช้มือเธอนะอยู่ในป่าอย่างนี้เราใช้มือเธอ
ใช้มือ
มันถึงจะอร่อยนะคะ อันนี้กบ นี่กบอบ กบยัดไส้
เอาละ
ใช้มือแล้วกันนะเพราะว่าเราอยู่ในป่าตอนนี้
เนี่ย อันนี้
อยู่ในป่าต้องใช้มือ
ก็บุเป็นละ
อย่างนั้น
ยังไง
เคี้ยวได้ไหม นี่ใช้ฟันปลอมนะคะ เคี้ยวได้ไหม
ใช้แก่ทีนี้
เคี้ยวทีละนิดใช่ไหม
ค่อยๆพอเอา
ระวังฟัน
แต่ต้นพักนี้ไม่ค่อยได้นะ
มันราคาแพงเนาะผักไม่ค่อย
ต้นพักนี้ มันเปื่อยมันกัดง่าย
เป็นวันที่พิเศษที่สุดเลย กินข้าว ในป่า ที่ผ่านมากินในร้านอาหาร
อาหารเพื่
เจ็บปวดมากแต่ละวัน
อเงินเฉยๆ
เจ็บปวดมาก อุตส่าห์ห่อข้าวมากินไปซื้อก็ยังราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยเนาะ เรา
ได้เนาะได้จิ
ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะ
อันนี้อ่ะ
ไปซื้อข้าวมาจากในเมืองเลยนะ
30,000
ถ้าเกิดเป็นแถวนี้น่ะ
3000
ราคานักท่องเที่ยวค่ะทุกคน
30,000 3000 50,000 3000
กินกัน3 คน
ទាំងសមទាំង នំនោះ
สองสามอย่างเกือบพัน
ทั้งหมดเนี่ยหมด500
ทั้งหมดนะ500
50,000 60,000ទៅចុះទាំងទិញអាដូចនេះ
เป็นวันที่กินข้าวเที่ยงได้อร่อยมากเลย
เอาครับ 800 800ได้แค่คนละถ้วย
คนละถ้วยแล้วนี่ได้เยอะเลย
ไม่ เสียถ้วย
ได้กินหลายอย่าง
គិតអូលំបែតទៅថាពេលមើលចុះពេលមើលចុះ
วันนั้นเรากิน1,000อะไรนะต้มปลากับต้มไก่
ใช่
กับข้าว2 หม้อ1,000เจ็บปวดมาก
5,000មកវាសំណំ
ต้องกินกับไก่ใช่ไหมกินกันนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เราเอากินไปทั่วเลยเรา มีน้ำพริก
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก มือเลย อร่อย จังงัน
ไม่มีลิงทาง
เนาะ เออว่ะ
มีมาแล้วกัน
ลืมสังเกตถ้าเกิดมีเรามานั่งอย่างนี้ไม่ได้เนาะ
เนาะ
ถ้าเกิดมีลิงอ่ะดีค่ะตรงนี้ไม่มีลิง
ว่าอันมีลิงตรงนี้
นั่งไม่ได้เลยถ้าเกิดมีลิง เขาเรียกใบอะไร ยอดอะไร
ใบอะไรไม่รู้นี่
លងៀង
มันยัง มันเปรี้ยวไหม
มันเปรี้ยว
นะ
ตอนนี้ก็มีอะไร
นะ
លងៀង
ไม่มี ทางข้างในมันมี
อากาศดีมากเลย
ถ้ามีลิงนั่งกินไม่ได้หรอก
มาแล้ว
มันจะเย็นเหนียว
โชคดีแล้ว ถ้าเกิดเป็นตรงองค์ธมแบบไม่ได้นะ
ใช่
มันกัดพี่อ่ะ
មកជួបអង្គធំទៅអង្គធំដាក់ស្វានេះ
เจ็ดขาสนันเราจะในดูกินปุงเข้าไปในกองถมองโกถมเดโนวา
อันนี้เขามาทำไมเนี่ย มาหาฟืนไหมหรืออะไร
ทำความสะอาด
อ๋อ
ใส่เสื้อเขียวใบตอง
อันนี้อนามัย
อนามัย อนามัยคือทำความสะอาดพื้นที่นะ
ทำความสะอาด จะทำความสะอาด
ทำความสะอาด ทำความสะอาดสถานที่
เนี่ย
ทำความสะอาดสถานที่
หมอ
กวาดใบมุงใบไม้
พื้น
เอาอีกแล้วค่ะวันนี้กินข้าวเยอะที่สุด
บายมันอ่ะ
โอเคพอแล้ว
บายเบอร์ยิงซีนะเตี้ยมางานเยอะจังไง
งานมาก ได้บรรยากาศมากเลย เราน่าจะทำอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกแล้ว
មកពូក៏ដេកត្រង់
อะไรนะ
มากินนอนตรงนี้
<laughs>
นอนสักพัก
อะไรล้างมือแล้วเหรอ
ใส่ขวด อิ่มแล้ว
ខ្ញុំចាក់ ទឹកចុះ
น้อยจัง
มันไม่เลี่ยงมันจะ
ไม่อร่อยใช่ไหมแต่พี่กินนะ
ไม่น่าใกล้แค่นี้
มันเป็นข้าวโพดนะคะ ตอนแรกเรานึกว่าลูกเดือยเนาะตอนเราซื้อ
เป็นลูกเดือย
สรุปแล้วเป็นข้าวโพดค่ะ
โอ้กูพูด
เป็นข้าวโพด นะคะ ลองกินดูนึกว่าลูกเดือยตอนแรก น้องเขาไม่ชอบ
ผัด
กินแล้วก็นอน พักผ่อนกายา
ตามที่ไหนอ่ะ
เอาไปแล้วลืมอีกแล้ว เป็นขนมหวาน เหมือนบ้านเรา ข้าวโพด แล้วก็ มะพร้าวขูดใส่น้ำตาลแล้วก็งาค่ะโรยหมดแล้ว
<laughs>
นะคะ กินหมดแล้วแต่เหลือไอ้พวกนี้ ลองชิมไอ้พวกนี้ ขนม เนี่ย เยอะมาก นี่ แล้วก็ลูกตาลมาแกะลูกตาลกินกัน อันนี้พี่ก็ยังไม่ได้ชิมเลย อันนี้แกะอันนี้ ดูไส้มันนี่ นี่ค่ะเป็นเหมือนขนม ห่อบ้านเราเนี่ย นี่ค่ะมีแป้งแล้วก็จะมีไส้อยู่ข้างใน ซื้อตามทาง นี่ขนมใส่ไส้บ้านเราเลยนี่นะ นี่มันไส้อะไรดูนะ โอ้ไส้ถั่วดำไหม นี่ค่ะไส้ถั่วดำไหม ลองกินดู มะพร้าวน้ำตาล เหมือนงา มีงาด้วย ใช่งาหรือเปล่า งา
งาทำไมยังขี้
ละโง
งา
ละโง
ละโง
โอ้ ใช่ไหม กินแต่ไส้ค่ะทุกคน หวาน หอมมะพร้าวกับน้ำตาลเขมรเรียกอะไร
เทตโนด
เปลือกโตนด ใกล้เคียงกันอยู่ เปลือกโตนด เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ชิม อันนี้ก็ยังไม่ได้ชิมเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ชิม <laughs> อิ่มแล้ว ซื้อตามทางตามหมู่บ้านค่ะต้องซื้ออย่างนี้กิน อันนี้ก็เป็นไส้กล้วยใช่ไหม กล้วยข้างใน
ซ้อมจึงหอย
ส้มจังหอย
ซ้อมเจ๊จึงหอย
แล้วอันนี้กล้วยไหมกล้วย
ซ้อมจุก
ส้มจุก คืออะไร
อันนั้น ซ้อมไตหมู
อ๋อไส้หมู มีไส้หมู อ๋อข้าวต้มหมูนี่ค่ะอันใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคน อิ่มมาทำยังไงอะ นี่กล้วย อันนี้ก็เป็น ปิ้งเอามันจะหอมเนาะเราชิมอันนี้ดีกว่า เยอะมากอันนี้10 บาท อันนี้ก็10 บาท อันนี้ใหญ่หน่อย30ค่ะทุกคนอันนี้ใหญ่หน่อย30ก็โอเคอยู่นะ นี่ค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ มาคนละครึ่ง คนละครึ่ง ได้ช่วยกันกิน อ๋อกล้วยข้างใน
กล้วย
ข้างในเป็นกล้วย
กล้วยอัง
นี่ค่ะ เนี่ยกล้วยอัง กล้วยอัง
ซ้อม ซ้อม
ข้าวเหนียวอังข้าวเหนียวเรียกอะไร
ซ้อมกล้วยอัง
ส้มกล้วยอังชื่อส้มกล้วยอัง ข้าวเหนียวเรียกอะไรข้าวเหนียว ทีข้าวเหนียวเรียกอะไร
ไหน
เนี่ยข้าวเหนียวที่นี่เรียกอะไร
โอ้เราตำเนิบโอ้อันซ้อมตำเนิบ
ส้มตะเนิบข้าวเหนียว
ซ้อมเจ๊อัง
โอ้อังกอข้าวสารอันนั้นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวเขาเอามาห่อเป็นข้าวต้ม
นั่นแหละอะไรเขาเรียกว่าอะไรข้าวเหนียวอ่ะ
จังไง สวยสวย
ภาษาเขมรเหรอ
ข้าวเหนียวเขาเรียกอะไร
โอ้เขาเรียกอังกอร์ดำเนิบ
อากอเนิบข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้งใส่ไส้เป็นกล้วย
สวย
เอาอีกไหม
จังไง
ไส้ในมันเป็นกล้วยใช่ไหม
อร่อย หอม อิ่มแล้วแต่ก็อยากกินค่ะทุกคน
อ่ะ
สะใจมากเลยวันนี้ ห่อข้าวมากินเอง อันนี้ ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ว่าปัว
นี่เหมือนกัน ของใหญ่แล้ว
กินเนาะ
อันนึง อันนึง
ท้องหมูน
ท้องมูล
ภาษาเขมรก็ท้องหมูน
อะไร ท้องมูลเนี่ย
ภาษาไทยทำอะไร
อะไรนะทองม้วนใกล้เคียงกัน
ท้องมูล
อันนั้นท้องมุนภาษาเขมรเรียกท้องมุนของเราเรียกท้องม้วนใกล้เคียงกันไหมคะ ใกล้เคียงกันมาก ภาษา พอแล้ว
ស្រួយឆ្ងាញ់
ทองม้วนก็เหมือนทองม้วนบ้านเราเลยทุกคน
อยู่ติด
อยู่ติด
กินกินกินอีก
ไม่เอาพอแล้ว นี่อีกยังไม่ได้กินเลยนะ เดี๋ยวลูกตาลกินอันนี้เสร็จแล้วก็จะกินลูกตาลต่อ ต่อไปแล้วก็จะชิม ลูกตาล
ต่อตีด
เรียกอะไรนะ อันเนี้ยเรียกอะไร
เปลทโนด
แปลตะโนด
เปลตโนด
แปลตะโนดเราเรียกลูกตาล พอแล้ว
แล้ว
พี่อิ่มแล้ว
จะจับลูกเลย
มะพร้าว มะพร้าว จบแล้วคลิปฮบบายของเรา กินข้าวเที่ยงของเรากลางป่า ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ จากนี้ไปเราก็จะ ไปต่อปราสาทต่อไปค่ะทุกคน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้ำนี้ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ